เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่บูธของ Honda นะฮะเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านานเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ข้างหลังผมตอนนี้นะครับเป็นไฮไลท์ของ Honda ใน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้เลยนะครับนั่นก็คือ City Hatchback Diavel นะฮะมีชุดแต่งเท่ๆ อาร์ เอส แบบนี้สวยงามมากๆนะฮะเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่าไฟโฉบเฉี่ยวชุดแต่งผมว่าตรงนี้มันมี texture ที่แบบว่ามันเหมือนรถในสนามมากขึ้นนะมันแยกชั้นเป็นเป็นครีบปลาฉลามก็มีสเกิร์ตข้างล่างตรงนี้สวยงามมากทีเดียวแต่ว่า มันเป็นมันอ๋อมันไม่ใช่ชิ้นเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะเขาจะแค่ ต่อกันเข้ามาแบบนี้เองอ่ะเอาครับคุณผู้ชมครับแล้วมาดูด้านหลังของเจ้า City Hatchback Diavel อาร์ เอส คันนี้ดีกว่านะฮะตรงโลโก้ตรงนี้เป็นสีดำเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนด้านบนตรงนี้ครับจะเป็น two-tone ฮะดำขาวตัดกันสปอร์ตสวยงามจริงและด้านหลังตรงนี้ครับสปอยเลอร์โอ้โห ผมคิดว่า เอฟ สิบหก นะฮะ <laughs> มันมีความนูนตรงนี้นะครับ ดูเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะฮะมีไฟท้ายมีครีบฉลามมาให้นะครับ ด้านล่างนะฮะมาดูกันจุดเด่นของเขา อีกที่หนึ่งก็คือนี่ฮะ diffuser ด้านล่างนะครับเป็นชุดแต่งของ อาร์ เอส สวยจริงๆนะครับนี่ทั้งแถบนี่คือคาร์บอนทั้งหมดเลยนะดูแล้วนะครับโดยรวมทั้งหมดมันดูสวยงามมากๆนะครับและด้านท้ายนะครับตรงกันชนนะฮะก็จะมีไฟสะท้อนแสงมาให้ด้วยนะฮะไม่ใช่ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวกับไฟถอยไฟเบรกจะอยู่แค่ข้างบนนี้ครับและด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นสเกิร์ตข้างๆ ติดมาให้นะครับเหมือนข้างหน้าโอ้โห ถือว่า สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ ไปฮะเราไปดูด้านในกันดีกว่าครับผม กลิ่นของ Honda มันก็คือกลิ่นอายของ Honda นะฮะที่สำคัญครับข้างในของเขานี่คือ จุดสัมผัสต่างๆนั่นก็ มันเริ่มที่จะเป็นรถที่ มีสัมผัสที่ ดูแพงมากขึ้นแล้วนะฮะณตอนนี้นะครับจุดสัมผัสตรงนี้นะฮะโอ้โหผมมองแล้วว่าตรงนี้มันมันเป็นพลาสติกที่มันมันพรีเมียมมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเส้นด้ายตัดมาตรงนี้บ่งบอกความเป็น อาร์ เอส นี่คือจุดเด่นของเขาและอีกหนึ่งที่นะฮะก็คือเบาะตรงนี้ครับ บ่งบอกจริงๆนะครับว่าคันนี้คือ อาร์ เอส นะฮะก็จะมีคาดลายสีแดงๆแบบนี้นะครับมันจะมีแค่เฉพาะรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นนะครับบอกไว้ตรงนี้เลยนะฮะอ่ะเรามาดูด้านนี้กันดีกว่านะฮะแต่ว่าผมแอบบอกนิดนึงนะครับว่าว่าเบาะที่เรานั่งอยู่ตอนนี้เป็นปรับมือนะฮะ นี่ฮะ ไม่ได้ปรับ ไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับแต่ว่ามี Type C มาให้สองที่นะครับแล้วก็มีไม่ได้มี อี วี Charger มาให้ด้วยนะฮะคันนี้ถามว่าใช้เหมาะสำหรับการใช้งานแบบไหนนะครับผมคิดว่า ผู้หญิงน่าจะใช้ดีครับ แล้วก็คนที่ทำงานออฟฟิศที่อยู่ภายในเมืองในกรุงเทพที่รถติดๆผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับคันนี้ครับ Diamond อาร์ เอส คันนี้นะครับ มีจำนวนจำกัดนะคุณผู้ชม มีแค่ หนึ่งพัน คันเท่านั้นนะครับในประเทศไทยนะฮะ ยังไงก็ถ้าใครอยากรู้ ใครอยากจะลอง ใครอยากชมก็สามารถเข้ามาชมที่งานนี้ได้นะครับ
และในปีนี้นะคะเราจะมีการเปิดตัวแบรนด์แคมเปญตัวใหม่ค่ะ ที่ชื่อว่า Where the Drive Means More นะคะซึ่งเราเชื่อว่าชีวิตของลูกค้าค่ะ สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้อีกไปได้สุดนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ Honda และการบริการจาก Honda ด้วยค่ะ แล้วก็นะคะเรามองว่ารถยนต์ค่ะไม่เป็นเพียงแค่ยานพาหนะค่ะ แต่จะเป็นดั่งเพื่อนคู่ใจนะคะที่ไว้วางใจได้ค่ะ ที่พร้อมจะขับเคลื่อนนะคะ สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้ไปต่อได้อีกค่ะ แล้วก็เราจะสอดแทรกนะคะคอนเซปต์นี้ค่ะไปทุกๆกิจกรรมของ Honda นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ติดตามรับชมกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ ค่ะในส่วนของไฮไลท์ของงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้นะคะ เรามาพร้อมกับขุมพลังที่หลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขุมพลังไฟฟ้า ขุมพลัง อี เอช อี วี Full Hybrid นะคะ แล้วก็ขุมพลังเทอร์โบด้วยนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้เอ่อเลือกซื้อกันได้ตามความสนใจเลยนะคะค่ะ แล้วก็รุ่นที่เป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้เลยค่ะ เริ่มจาก Honda อี เอ็น วัน นะคะ เอส ยู วี ขุมพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกของเรานะคะที่ Honda เปิดตัวนะคะ รับจองแล้วก็จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับราคาพิเศษนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ค่ะ Honda อี เอ็น วัน นะคะ ก็จะเป็นรถ อี วี รุ่นแรกของ Honda ที่มาพร้อมกับความอุ่นใจค่ะ พร้อมโชว์รูมนะคะที่ให้บริการทั่วประเทศนะคะ อีกทั้งนะคะอุ่นใจกับการรับประกันต่างๆค่ะ มาพร้อมกับการรับประกันแบตเตอรี่ อี วี นะคะ และอุปกรณ์ขับเคลื่อน อี วี เป็นระยะทาง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลหรือ แปด ปีนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับฟรีค่ะ Home Charger นะคะ พร้อมการติดตั้งค่ะ อีกทั้งนะคะสายชาร์จแบบพกพาค่ะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ ก็ยังมีในส่วนของการขยายการรับประกันตัวรถใหม่ด้วยนะคะ เป็น ห้า ปี หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลค่ะ นะคะ นอกจากนั้นยังมีความอุ่นใจไปกับ twenty-four hour roadside assist นะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ใช้งานค่ะ รถนะคะเอ่อซ่อมบำรุงนะคะ ก็ฟรีนะคะในส่วนของค่าแรงนะคะ แล้วก็ค่าอะไหล่อีก ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลค่ะสำหรับท่านลูกค้านะคะ สามารถที่จะจองนะคะ แล้วก็ผ่อนในดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุ จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้า Honda นะคะ อีกทั้งยังฟรีประกันชั้นหนึ่งด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ จองวันนี้นะคะ ถึงวันที่ เจ็ด แล้วก็รับมอบรถนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ และในส่วนของโปรโมชั่นค่ะ ในครั้งนี้นะคะ Honda มาพร้อมกับโปรฮอตรุ่นฮิตนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถจะเป็นเจ้าของ Honda ได้โดยง่ายค่ะนะคะ ท่านสามารถเลือกนะคะ รับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ มาพร้อมกับ Honda Exclusive Care ค่ะ และฟรีประกันชั้นหนึ่งค่ะ ลูกค้านะคะสามารถเลือกเป็นดาวน้อยผ่อนสบายกับโครงการ Honda Double Smile Plus ค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ Honda City นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพันแปดร้อยห้าสิบแปด บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ลูกค้าที่เป็นเจ้าของ Honda นะคะ ที่นำรถ Honda มาขายแล้วเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่นะคะ สามารถรับบัตรน้ำมันเพิ่มอีกสูงสุด สี่หมื่น บาทค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือโปรโมชั่นจาก Honda นะคะ ค่ะ ดิฉันก็ขอเชิญชวนนะคะ ลูกค้ามาร่วมสัมผัสนะคะ กับผลิตภัณฑ์ Honda ได้ที่งาน Bangkok International Motor Show ค่ะ ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ หก เมษายนค่ะ